ตอนนี้เรากำลังให้อาหารปลานะครับ แล้วก็มันมากันเยอะมากเลยตื่นเต้นกลัวมันจะมาเล็ม <laughs> มึงละ ไม่ต้องแย่งกัน กินกันเยอะ เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวขอล้างมือก่อน
ไม่ไม่ไม่จะถ่ายอันเดียว ก็ที่ไม่ไปที่อื่นไม่มาที่ขาดิ อุ้ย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 มันตอด มันอย่าให้ใกล้ตัวเองดิ
ทำไมล่ะ
มันจะกระจี
ชอบให้มันมาตะกะจีอะ
ให้ไปต่อให้ไปต่อเดียว